สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้งนะคะ อดีตมิ้งเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายกางเกงยีน ปัจจุบันมิ้งทำธุรกิจ anti aging สุขภาพความงาม แล้วก็เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านค่ะ เมื่อก่อนนะคะ มิ้งเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจากงานที่ทำ เป็นภูมิแพ้ไมเกรน แล้วก็เป็นเส้นประสาทอักเสบ ปวดหลังเนี่ยร้าวลงถึงขาข้างซ้าย เป็นมานานแล้วก็ทรมานมากๆค่ะ แต่ตั้งแต่มิ้งนะคะได้รู้จักแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ เอช Lock นะคะทุกคน ปัญหาเหล่านั้นนะคะหายไปหมดเลยค่ะ ทำให้มิ้งเนี่ยประทับใจมากๆ แล้วผิวหน้านะคะก็เหมือนกัน แต่ก่อนมิ้งเป็นคนที่มีปัญหาสิวนะคะแล้วก็ผิวขาดความชุ่มชื้น ปัจจุบันนะคะ ผิวหน้าเรียบเนียนขึ้น ชุ่มชื้นขึ้น จนคนเดาอายุไม่ถูกเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของหุ่นนะคะ เป็นอีกหนึ่งความประทับใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าก่อนท้องหุ่นเป็นยังไง หลังคลอดหุ่นเป็นอย่างนั้นเลยค่ะนะคะ มิ้งเป็นคนหนึ่งเลยนะคะ ที่คำนึงนะคะถึงความปลอดภัยเนี่ยจะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ คุณภาพเนี่ยต้องระดับโลกแล้วก็ต้องผ่านมาตรฐานระดับ หก เอส นะคะ เพราะว่ามิ้งนะคะ ให้คุณพ่อใช้ให้คุณแม่ใช้ ให้แฟนใช้และลูกมิ้งนะคะ ใช้ตั้งแต่อยู่ในท้องจนปัจจุบันนะคะหนึ่งขวบกว่าแล้วค่ะ และเพียงแค่มิ้งนะคะ แชร์เรื่องราวดีๆ แบ่งปันแบบนี้ค่ะ ออกไปจนทำให้มิ้งอะค่ะ สามารถสร้างรายได้ผ่านทางออนไลน์จากทั่วโลกเลยค่ะนะคะ แล้วอยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ให้ลองเปิดใจนะคะมาใช้ผลิตภัณฑ์ เอช Lock มาสวยและรวยเวอร์ สร้างรายได้แบบ global กับ Nu Skin ด้วยกันค่ะ